เสาหลักเมืองกรุงเทพมหานคร สถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง สัญลักษณ์แห่งการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ ภายใต้การปกครองของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงธรรม พระปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ภายหลังสิ้นแผ่นดินของพระเจ้ากรุงธนบุรี หก เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง เสด็จขึ้นครองราชย์ พระองค์โปรดให้มีพิธียกเสาหลักเมืองขึ้นตามโบราณราชประเพณี เพื่อฟื้นฟูขวัญกำลังใจของประชาชนจากศึกสงคราม และทรงย้ายราชธานีมาอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อสถาปนาเป็นเมืองหลวงใหม่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ โดยสืบทอดศิลปกรรม สถาปัตยกรรม ตามแบบแผนของราชสำนักอยุธยามาใช้ ความงดงามของพระบรมมหาราชวัง พระอารามต่างๆ ยังคงตราตรึงใจแก่ผู้มาเยือน สะท้อนให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของกรุงรัตนโกสินทร์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันได้เป็นอย่างดี ยี่สิบเจ็ด ปีตลอดรัชสมัยแห่งการครองราชย์ ทรงวางรากฐานความมั่นคงในทุกด้าน เพื่อให้ประชาชนมีความกินดีอยู่ดี บ้านเมืองมีความสงบร่มเย็น ทรงปกป้องคุ้มครองรักษาผืนแผ่นดินอันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย ให้ปลอดภัยและก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศ ปีนี้นับเป็นโอกาสที่ดีที่รัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมได้จัดงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบสอง ปีกรุงรัตนโกสินทร์ ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า เมษายน เชิญชวนประชาชนเที่ยววัดไหว้พระยนต์วัง สัมผัสบรรยากาศยามค่ำคืน ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ และวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของบูรพมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ ในส่วนของกองทัพบกได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ บริเวณโดยรอบพระปฐมบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ร่วมกับเขตพระนคร และประชาชนจิตอาสา เมื่อวันศุกร์ที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมา เพื่อแสดงพลังแห่งความสมัครสมานสามัคคี ความจงรักภักดี และหน่วยทหารทุกกองทัพภาค ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ตลอดทั้งเดือนเมษายน ตั้งใจจะอุปถัมภก ยอยกพระศาสนา ป้องกันขอบขันธสีมา รักษาประชาชนและมนตรี หก เมษายน วันจักรี